นะฮะอ่าโอเคเรามาถึงเรื่องหัวข้อแรกกันเลยวันนี้ผมมีไม่ได้มาคนเดียวนะครับมี guest speaker มาด้วยนะครับเธอก็อยู่ในโซนพื้นที่สีแดงนะครับแล้วก็ตัวเธอเองเนี่ยเข้ามาในธุรกิจนะครับโดยที่ผู้แนะนำเนี่ยอยู่ห่างไกลกันคนละโยชน์เลยนะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือจังหวัดเดียวกันเลยแต่สามารถที่จะเรียนรู้สามารถที่จะทำงานกันได้ยังไงทั้งที่ upline กับ downline เนี่ยอยู่กันคนละอยู่คนละฟากเลยอะครับเรามารู้จักนะครับ guest speaker เพื่อนร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับครูหมีกับน้องเปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนเอ่ยเปิ้ลเปิดไมค์ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคเปิ้ลมาแล้วเอ่ออยากให้เปิ้ลเล่าให้เพื่อนๆเราฟังหน่อยว่าเปิ้ลเป็นใครมาอะไรยังไงแบบไหนแต่ก่อนทำงานอะไรอยู่ครับเปิ้ล
เอ่อ สวัสดีค่ะ เปิ้ลนะคะ เปิ้ลวงเดือนโคตรดกค่ะ เปิ้ลก็เป็นพนักพนักงานบัญชีประจำบริษัทเอกชนนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำงานประจำอยู่อะค่ะ อ่า รู้จักยูซาน่าจากครูหมีนะคะ เมื่อปีสองปีที่แล้วค่ะ
อืม
คือครูหมีมาแนะนำเปิ้ลตั้งแต่สองปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
ว่าเอ่อยูซาน่าดียังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นเปิ้ลก็ยังไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจในตัวผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าเท่าไหร่อะนะคะ
อืม
ค่ะ ก็คือตอนแรกก็ไม่ได้ปฏิเสธค่ะ เพราะว่าครูหมีเป็นเพื่อนสมัยเรียนปวสด้วยกัน
อืม
ด้วยความที่เกรงใจ เออ เห็นเพื่อนไอ้นี่ก็ อ่ะ ฟัง ฟังแล้วก็
อืม
ซื้อกับเพื่อนมานะคะ
อืมอืม
ก็ ก็ประมาณนี้ค่ะ
จุดเปิดใจของเปิ้ลนะครับอะไรที่มันทำให้เราอ่ะนึกอยากจะทำเป็นธุรกิจขึ้นมาแทนที่จะกินเฉยๆอ่ะอะไรเป็นจุดเปิดใจทำให้เปิ้ลอยากทำธุรกิจครับ
อ๋อ อันดับแรกเลยนะคะ คุณหมอ คือช่วงปีสองปีที่ผ่านมา คือในขณะที่ครูหมีหน้าอยู่นะคะ ซึ่งเปิ้ลก็ศึกษาของอีกแบรนด์หนึ่งค่ะ อันนี้ได้ไหมคะคุณหมอ
อืม
แบรนด์อะไร
ได้ได้เราคุยกันเป็นกลุ่มปิด
อ่ะ เปิ้ลก็ศึกษาแบรนด์ของ แอมเวย์ อยู่นะคะ
อืม
คือก็ ก็เพื่อนมาพูดยูซาน่า เปิ้ลก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ในตัวเปิ้ลคือตั้งใจที่จะทำอีกแบรนด์หนึ่งอยู่ ก็เลย ก็เลยทำตั้งใจ คือตั้งใจจริงๆว่ามันต้องสำเร็จมันต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง พอมาสักพักหนึ่งเนาะในขณะที่เราก็ตั้งใจแล้วครูหมีก็ตั้งใจอะไรประมาณนี้ค่ะ เราเห็นว่าครูหมีมีการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ทั้ง ครูหมีเองคือ ผิวพรรณรูปร่างแล้วก็ การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขาอะค่ะ คือ
อืม
มันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ที่เออครูหมีเขาโพสต์
อืม
คอมเมนต์ มาบอกวิธีใช้ ใช้ชีวิตหน่อยเปิ้ลเลยบอกอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
อ่า ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เปิ้ล เอ่อ ที่เปิ้ลอยากจะศึกษายูซาน่าจริงๆคือเปิ้ลตั้งใจเลยว่าเปิ้ลเปิ้ลศึกษามาในคือเข้ามาในยูซาน่าด้วยเรื่องของ
อืม
รายได้
ครับ
ค่ะ เพราะว่าจากที่ดูแบบธุรกิจเครือข่ายหรือว่าออนไลน์อย่างเงี้ย เอ่อเปิ้ลก็ศึกษา มาเรื่อยๆนะคะว่ามันมันก็มีผลดียังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะทีนี้ครูหมีก็เลย มากลับมาคือช่วงแรกๆครูหมีก็ไม่ได้ทิ้งเปิ้ลนะคะครูหมีตามเปิ้ลตลอด
อืม
คือจะทานไม่ทานครูหมีก็โทรมาถามตลอดค่ะว่า เป็นไงบ้างทานไหมอะไรอย่างเงี้ย ทำงานหนัก
อืม
ทานด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
เปิ้ลเข้ามาช่วงช่วงหลังคือเปิ้ลไม่ได้สุขภาพคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งละ
อืม
เปิ้ลตัดสินใจที่จะทำเพราะว่า เรื่องเอ่อของรายได้เป็นหลักอะค่ะคุณหมอ
รายรายได้เนี้ยเปิ้ลจะดูแลตัวเองหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อใครยังไงบ้างครับเปิ้ล
คือเปิ้ลตั้งใจว่าเปิ้ลมีรายได้ พอที่จะดูแลพ่อแม่ และก็ครอบครัวให้ให้
อืม
ให้มีความสุขอะค่ะคือเรางานประจำมันมันก็มีรายได้นะคะคุณหมอแต่มัน
อืม อืม
ไม่เพียงพอหรือว่าดีพอที่จะทำครอบครัวมันมันดีขึ้นนะคะ
อืม ครับอันนี้เข้าใจเลยเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาถามคู่หมีหน่อยนึงว่าเมื่อเมื่อเพื่อนเราเนี่ยคือคือ downline เราคนที่เราแนะนำล่ะคู่หมีมีจุดอะไรทำให้รู้สึกว่าเออคนนี้แหละเขาเริ่มสนใจที่จะทำเป็น business แล้วเขาไม่ได้แค่อยากจะแค่กิน ดูแลสุขภาพเพราะเขามีงานประจำอยู่แล้วเขาก็ทำแบรนด์อื่นอยู่ คู่หมีเปิดใจเพื่อนยังไงครับแล้วก็มีจุดสังเกตอะไรให้รู้ว่าเพื่อนคนนี้เขาสนใจอยากจะทำเป็นธุรกิจละ เล่าให้เราฟังหน่อยคู่หมี
ค่ะอ่าสำสำหรับเปิ้ลนะคะคือตอนแรกอ่ะหนูก็จะเล่าให้เขาฟังเลยทั้งทั้งสองด้านทั้งเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็รายได้แล้วทำไมหนูถึงเข้ามาทำตัวยูซาน่าค่ะหนูก็จะเล่าให้เขาฟังแต่เราก็จะรู้ว่าเขาฟังเราเพราะเกรงใจ เขาไม่ได้ฟังจริงๆ
อืม
ตัวนี้คือคือเราจะรู้อยู่แล้วว่าพูดไปก็เออนอห่อหมกไปด้วยแต่ไม่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็คือแบบก็คุยไปธรรมดา
อืม อืม อืม
แต่แต่การโพสต์การทำงานของหนูเนี่ยก็ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ
อืม
ทักไปหาเขาก็ถามถามเป็นเรื่องปกตินะคะแบบ อ่าทำเป็นเรื่องธรรมดาคุณพร้อมตอนไหนคุณค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ข้อมูลแต่พอมาผ่านมาแบบปี สองปีเกือบสองปีอะค่ะคุณหมอเขาทักมาเอง กรณีของเปิ้ลเปิ้ลจะทักมาเองว่าสอนหน่อยสิ มีวิธีการยังไงใช้ชีวิตยังไงพอเรารู้แบบนั้นแล้วโอเค รู้ว่าเพื่อนไม่มีเวลารู้ว่าเขาทำงานประจำแถมไม่ได้ใช้มือถือระหว่างวันด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาช่วงที่เขาแบบ หาจังหวะที่เขาว่างก็คือช่วงพักเที่ยง จะพยายามให้ข้อมูลเกี่ยวกับทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องธุรกิจนะคะคุณหมอ คือเปิ้ลนี่เขาจะมีจุด จุดจุดเด่นของเขาคือแบบเขามีวินัย และเขาก็คือแบบแบ่งเวลาได้แบบชัดเจนมากมันก็เลยทำให้เราอ่าคุยกับเขาได้ง่ายขึ้นเหมือนช่วงเที่ยงค่ะเที่ยงก็คือเที่ยงเขาก็จะรีบมากลับมาแล้วก็คุยกับเรา มีเวลาไม่เยอะเพราะว่าเขาต้องทานข้าวเขาต้องทำงานบ่ายโมงอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตารางออกมาตอนเย็น หลังซูมเสร็จอะไรเงี้ยค่ะก็คุยกับเขาให้ข้อมูลเขาคือแบบเขาทักมาเนี่ยเขาต้องการสำเร็จโดยไวเราก็ต้องเต็มที่กับเขาอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ในฐานะ mentor เนี่ย ผู้ให้คำปรึกษาแล้วก็ผู้สอนงานเนี่ย เอ่อครูหมีอ่ะ จัดตารางสอน น้องเปิ้ลเนี่ย อาทิตย์หนึ่งกี่วันวันละกี่อาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งครั้งหนึ่งนานขนาดไหน
โอเคค่ะเอ่อการ train ของเขานะคะ ช่วงแรกๆอะค่ะคุณหมอ เราน่ะเป้าหมายก็คืออย่างน้อยคือสัปดาห์ละสี่วันสำหรับคนใหม่ทุกคนเลยนะคะแต่แต่ในตัวของเปิ้ลคือหนูไม่มีโอกาสได้ไปอยู่กับเขาไปช่วยงานเขาแบบไอ้เนี่ยก็คือแบบ เธอแบบวันนี้แบบสัปดาห์นี้คือได้ทุกวันยิ่งดีนะเปิ้ลตอนกลางคืนแบบหลังคือสามสี่ทุ่มคือกลุ่มหนูอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ไม่ไม่มีแบบไม่ได้คิดว่าการทำงานแบบเลยเวลาจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคคือแบบเป้าหมายเราชัดเจนเราต้องการจะเรียนรู้ตรงนี้เปิ้ลต้องการจะรู้ตรงนี้เวลา เวลาของหนูคือให้เขาแบบไม่จำกัดนะคะคุณหมอแต่เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการคือได้ อย่างน้อยก็คือต้องสามวันละต่อสัปดาห์โอเคไหมเปิ้ล ต้องทำเธอถึงจะงานหนักอะไรยังไงแต่ว่าเธอต้องมี เค พี ไอ ให้ฉันดูนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอแบบคือเราจะคุยกันแบบว่าให้ได้เยอะที่สุดถ้าเขาผ่านตรงจุดนั้นแล้วก็คือโอเคจุดนี้ฉันผ่านเพิ่มจุดใหม่เธอตรงนี้ไหมเรื่องแผนไหมอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอของเขาจะไม่แบบจำกัดไม่ฟิกคือเขาสะดวกตอนไหนเราทำให้ว่างตอนนั้น
อย่างความรู้เรื่องสินค้ากับความรู้เรื่องแผนเนี่ย สามสี่ วันต่อสัปดาห์เนี่ย คุณหมีจัดเต็มเลยใช่ป่ะครับ
อ่าไม่ไม่ค่ะคุณหมอหนูจะใช้แบบเหมือนแบบว่าคุยกับ upline ด้วยคุยกับ sideline ด้วยซูมกันเป็นกลุ่มย่อยอะค่ะก็จะให้เขารู้
อ่าใช้ซูม
ใช่ใช่ค่ะแบบอ่าเหมือนพี่กิฟต์อาจจะมาพูดเรื่อง mindset ก่อนให้เขาได้มี mindset ที่แข็งแรงก่อนแล้วก็ อีกคนนึงอาจจะมาเรื่องผลิตภัณฑ์คือกลุ่มเล็กๆของเราค่ะแต่ว่าให้ไม่เฉพาะไม่ต้องมาเรียนกับหนูคนเดียว
อืม
ต้องจากบริษัทจากกลุ่มเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไงเขาต้องคือแบบอ่ะยกมืออยากสำเร็จคุณต้องยกมือคุณต้องโชว์ตัว
อืม
โชว์ให้ upline เห็นอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอไม่ไม่จำเป็นเฉพาะหนูอย่างเดียวอะค่ะ
อืม ครับ อืม น้องเปิ้ลครับในช่วงแรกเข้ามาใหม่ๆเนี่ยงานประจำเราก็ยุ่งเนาะรายได้จากยูซาน่าก็ไม่มีแถมยังต้องมาจัดตารางเรียนเพื่อเติมความรู้และทักษะของยูซาน่าด้วย น้องเปิ้ลครับมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆในนี้ไหมว่าในคนที่นำงานทำงานประจำแล้วกำลังเริ่มต้นทำศึกษาเรียนรู้ยูซาน่าเนี่ย จะจัดหรือจะเรียนหัวข้ออะไรหรือจะใช้ช่วงเวลาไหนในการที่จะ เพิ่มทักษะและความรู้ในยูซาน่ากับตัวเองครับน้องเปิ้ล
ค่ะ อย่างอย่างที่บอกนะคะ เปิ้ลทำงานประจำก็คือตั้งแต่แปดโมงเลิกก็กลับถึงห้อง เอ่อประมาณเกือบหกโมงนะคะ จะมีเวลาคุยกับ upline ก็คือช่วงเที่ยง
อืม
ซึ่งเป็นเวลาเล็กน้อยแล้วก็ตอนเย็นหลังจากที่เราซูมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือ
อืม
ครูหมีก็จะบอกเลยว่าสมมุติวันนี้หนู เปิ้ลมีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลจะเก็บรวบรวมไว้ ประมาณเที่ยง ถ้าขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะวันนี้เที่ยงว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะจะถามครูหมีนะคะ
อืม
ทีนี้ คือถ้าว่างวันก็จะไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย ในการจะช่วยให้เราขับเคลื่อนได้ดีที่สุดสำหรับเปิ้ลคือครูหมีบอกให้ทำ
อืม
เค พี ไอ เปิ้ลก็
อ่า
พยายามทำ เค พี ไอ แล้วก็เตรียมข้อมูล ทุกอย่างคือสมมุติ
อืม
อย่างออนไลน์คือเปิ้ลว่าออนไลน์เหมาะสำหรับเอ่อ ช่วงนี้นะคะโควิด
ครับ
อย่าง ช่วงแรกคือเราจะสร้างตัวตนให้คนรู้จักเราก่อนว่าเปิ้ลทำยูซาน่านะอ่ะ
อืม
เปิ้ล ทำผลิตภัณฑ์ยูซาน่าอยู่นะอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะมีตอนเช้าเปิ้ลก็จะชงโปรตีนกินอะไรของเปิ้ล
ครับ
เรื่อยๆนะคะคือบ่งบอกตัวเองว่าเออตอนนี้ฉันฉันกินโปรตีนของยูซาน่านะแล้วมีประโยชน์
ออกไป
อืม
อะไรนะคือจะข้อมูลไว้สำหรับ
อ่า
เช้าหรือว่าถ้ามันมีเวลาช่วง ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นอย่างเงี้ยเราก็จะ
ครับ
เอ่อ ออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือ ผ่านทางออนไลน์ที่สำคัญคือเปิ้ลจะเป็น ต้องทำสม่ำเสมอค่ะคุณหมอ
อืมอืม
ทำให้เขาว่าฉันดูแลสุขภาพนะฉันทำยูซาน่านะอะไรเงี้ยคนดูแลสุขภาพอยากรัก
อืม
อยากรักษา
อืม
สุขภาพอะไรเงี้ย มาคุยกับเราได้นะอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
ก็ก็ เป็นการสร้างตัวตนให้เขารู้ว่าเราทำทำออนไลน์อะไรทำทำเกี่ยวกับตัวนี้อะค่ะ
อืม เปิ้ลเล่าเคสทางออนไลน์ที่เปิ้ลติดสปอนเซอร์หรือแนะนำผลิตภัณฑ์หรือชักชวนมาร่วมธุรกิจให้ให้พวกเราได้ได้ฟังเป็นประสบการณ์หน่อยครับเปิ้ล
อ๋อคือส่วนมากที่เข้ามาหาเปิ้ลน่ะนะคะจะเป็นพวกดูแลสุขภาพแล้วก็คือออนไลน์เลยเพราะว่าตอนแรกๆเปิ้ลจะหิ้วกระเป๋าไปหาเพื่อนหรือว่าไปหาคนที่รู้จัก เขาก็ไม่ได้คือเขาไม่ได้ สนใจเราเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
ก็การมันก็เป็นการลำบากสำหรับเปิ้ลที่เพิ่งเรียนรู้แล้วไปให้ข้อมูลเขาไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มาทำออนไลน์ เราทำทำของเราก็จะมีเคสทักมา เป็นเพื่อน เพื่อนเก่าๆที่เราเรียนที่เราเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมากินโปรตีน
อืม
ทำบางคนก็จำจำเปิ้ลไม่ได้นะคะ
อืม
แบบเรียกชื่อเดือนเป็นเป็นแบบไม่ได้เรียกชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
เราอยากกินอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเปิ้ลก็คือจะไม่ได้ จะไม่ได้มีเวลาอยู่กับโทรศัพท์มาก ถ้ามีใครทักเข้ามาเปิ้ลจะใช้วิธีการโทรกลับไปเลยค่ะ
อืม โอ้เยี่ยม
โทรโทรกลับไปให้ข้อมูลแล้วก็ ให้จบภายในเร็วที่สุด
อืม
ฟังว่าเขาอยากได้อะไรคือส่วนมากเพื่อน
อืม
อยากดูแลสุขภาพช่วงนี้อยู่บ้านอ้วนอยาก เอ่อฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย เปิ้ลก็จะ
อืม
อ่ะตัวนี้ตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันดีมันมีประโยชน์อย่างนี้ก็จะใช้วิธีการเอ่อให้คำแนะนำ
อืม
มีอะไรก็
อืม
คือปรึกษาได้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเคสแบบนี้มากกว่าค่ะแต่ว่าเปิ้ลไม่ไม่ค่อยมีเกี่ยวกับ
อืม อืม
ธุรกิจเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
เปิ้ลก็คืออีกอย่างคือเปิ้ลเพิ่งเข้ามาทำแล้วก็ เทคนิคในการชวนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่แต่เรื่องการดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะเห็นชัดมากกว่าค่ะก็ก็คงฝึกส่วนนี้ค่ะคุณหมอ
อืม อืม ครับซึ่งซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทุกท่านว่า เปิ้ลก็ใช้การเปิดตัวทางออนไลน์ มีคนทักคุยกันนิดนึงแล้วต่อสายคุยเลยตรงเลยเนาะไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์ซึ่งมันมันทำให้เกิด ข้อมูลอ่ะไม่ไม่ไม่เต็มที่แต่ถ้าคุยปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะให้ข้อมูลเปิดใจแล้วก็ปิดได้เลยทางออนไลน์เนาะเปิ้ลเนาะ นะครับ
ใช่ค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วอยากให้ครูหมีเล่าให้ฟังหน่อยว่า เอ่อสำหรับหลายๆคนที่มีทีมงานอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่าง จังหวัดกันขนาดนี้ครับ ในฐานะที่เราเป็น upline เนี่ยเมื่อเราสปอนเซอร์คนมาได้แล้วเนี่ย เราวางแผนที่จะให้ความรู้พัฒนาทักษะแล้วก็ทำงานแล้วก็รวมถึงกับการที่ทำให้ทีมงานของเราเนี่ยอย่างเปิ้ลเนี่ยเข้ามาเกาะติดในซูมทั้งบริษัททั้งซูมของกลุ่ม ได้ยังไงมีวิธีการพูดหรือวิธีการทำงานแบบไหนที่ทำให้เกิดผลลัพธ์แบบนี้ครับครูหมี
โอเคค่ะคือแบบถ้าถ้าเรารู้ว่าเขาสนใจแล้วช่วงแรกอะค่ะหนูก็จะพยายาม ให้ได้เจอได้คุยกับ upline ของเราอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้เขามีแบบ มี mindset ที่แข็งแรงแล้วก็ได้เห็นถึงภาพใหญ่ใหญ่กว่าเราอะค่ะคุณหมอแบบ ยิ่งแบบยิ่งได้คุยกับบริษัทยิ่งดีคุยกับคุณหมอคือแบบช่วงแรกเนี่ยต้องจัดการ
อืม
mindset ให้แข็งแรงก่อน อ่า
อืม
คือแบบภาคปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยมันหนูก็คือแบบโอเคเราได้อย่างเงี้ยค่ะคือพาเขาไปได้แต่ถ้า
อืม
mindset เขาแข็งแรงเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาต้องการจริงๆเขาจะเข้ามาเรียนรู้พอเขา
อืม
มีตารางเรียนรู้ของเขาแล้วมันง่ายสำหรับเราด้วยนะคะที่จะไปช่วยเขาว่า ถ้าเธออยากได้ หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย ฉันวางแปลนให้เธอแล้วเธอทำแบบนี้เธอได้แน่นอน อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอแล้วที่สำคัญคน
อืม
ที่เขาอยู่ไกลเราอ่ะเขาต้องการแบบ แบบกำลังใจ ต้องคือแบบ คือมันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะแบบมันไม่ได้สัมผัสกันจริงๆแต่คือแบบถ้าฉันคุยกับเธอแบบสบายใจแบบ คุยแบบหมดเปลือกได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโอเค ยิ่งยิ่งคือแบบยุทธนาเนี่ยจะดีแบบคือมันเป็นทีมอะค่ะคุณหมอ เขาก็อุ่นใจ
อืมอืม
เราไม่ได้ว่างสำหรับเขาตลอดเขาก็จะรู้ว่าเออหนูมีสายงานเขาก็จะพูดเออเข้าใจนะแต่ว่าคือเขาสามารถโทรหา
อืม
upline คนอื่นได้ sideline ได้
อืม
คุยกับ
อืม
คือแบบยังไม่เจอกับพี่กิฟต์แต่คุยกับพี่กิฟต์ได้พี่กิฟต์ยิ่งเก่งคุยกับคุณหมอได้อย่างเงี้ยค่ะคุยกับบริษัทได้มันก็จะเป็นการดีระหว่างเราคือทั้งสองฝ่ายอะค่ะเขาก็ดีเขาอยากเติบโต เขาเข้าหาคนสำเร็จเขาเรียนรู้จากคนสำเร็จเยอะๆเขาจะได้มาปรับช่วยในส่วนของเปิ้ลเขาก็มีในส่วนที่มาช่วยหนูได้เหมือนกันนะคะคือแบบ เออขนาดแบบว่าทำงานประจำตัวเองก็เคยทำงานประจำซึ่งมันก็หนักไม่แพ้กันนะคะเวลาของเปิ้ลเขาจะไม่ได้หยุดเหมือนหนูเลย
อืม
เขายังแบ่งเวลาการทำออนไลน์ของเขาแบบสม่ำเสมอตัวนี้เขาก็สอนหนูเหมือนกันเวลาอันน้อยนิดของเขาทำไมเขาใช้เกิดประโยชน์จริงก็เลยบอกว่าเปิ้ลรู้จักใครเธอแชร์เธอชวน
อืม
ถ้าเขาโอเคแล้วรีบช่วยเลยนะ เหมือนที่เหมือนที่ฉันช่วยเธอนั่นแหละ ฉันก็หวังนั่นแหละว่าจะให้เธอเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอ
อืม
เธอก็ต้องเป็นเหมือนฉันคือแบบ
อืม
ต้องต้องต้องเป็นแบบนั้นนะคะคุณหมอต้องแบบพยายามให้เขาได้เรียนรู้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะคุณหมอ
อืม
<laughs> คือ
ครับ
ให้ mindset แข็งแรง
ก็เป็นประโยชน์มากเลย มี มีเพื่อนๆท่านไหนครับอยากจะถามครูหมีไหม เพราะเชื่อว่าหลายคนมี downline อยู่ต่างที่ต่างถิ่นเหมือนกัน เปิ้ลอยากจะเสริมอะไรไหมครับ เปิ้ลว่า upline ดูแลเราแบบนี้ตัวเราเองช่วยตัวเองขนาดไหนยังไงอยากจะเสริมไหมครับ
ค่ะ ก็ ก็อย่างอย่างเอ่อเราอยู่ไกลที่อะไรกันนะนะคะ คือก็เราก็ต้องช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ
อืม
ก็คือพยายามเรียนรู้
อืม
แล้วก็จัดเวลาให้ให้ได้จริงๆ ถ้าเกิดเอ่อมันอาจจะมีช่วงเวลาที่มันเขวไปบ้าง ก็พยายามตีตัวเองกลับเข้ามาเรียนรู้ใหม่
อืม
ให้ให้ไวที่สุด คือบางวัน
อืม
อาจจะเหนื่อยหรือว่าในการทำงานน่ะ เออเราอาจจะหลุดเป็นบางวัน แต่ว่าเราต้องพยายามตีตัวเองกลับเข้ามาในซูมมาเรียนรู้ แล้วก็มาเริ่มต้น เริ่มต้นแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไว มีอะไรออกไปทำงานก็คือจะเก็บไว้แล้วก็มาถาม
อืม
upline เราค่ะเพื่อที่จะไปทำงานต่อมานี้ค่ะคุณหมอ
อืม ครับ ครับเอ่อเดี๋ยวจะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนทุกท่านได้ฟังก่อนว่าจากบทเรียนสำคัญเลยบทเรียนจากของจริงของน้องเปิ้ลกับครูหมีเองเนี่ยมีสามประเด็นละครับที่เราจะสามารถนำไปใช้ได้คือ พี ซี เอ พี ซี เครื่อง พี ซี อะครับคือเครื่องคอมพิวเตอร์นี่แหละครับตัว P หมายถึงว่า purpose คนจะอยากทำเนี่ยต้องมีแรงขับเนาะอย่างเปิ้ลเองเนี่ยแรงขับของเขาคือเขาอยากมีรายได้เพื่อที่เอารายได้นั้นไปดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลตัวเองนะครับสามีภรรยานะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าเขาก็รู้ว่าทำงานประจำมันรายได้ทางเดียวใช่ไหมครับเปิ้ลเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงขับตรงนี้เราเราจำเป็นจะต้องหามันก็คือเรื่องของ why นั่นแหละครับถ้าเกิดว่ามี why แจ่มชัดเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะมีแรงขับที่อยากจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จพอมีแรงขับหรือมีแรงบันดาลใจแต่ถ้าไปต่อไม่ได้เราต้องมาพิจารณา C ตัวที่สองคือ competence competence นี่ก็คือความสามารถในสองด้านคือหนึ่งด้านความรู้ของยูซาน่ากับสองคือด้านทักษะทั้งสองอย่างเนี้ยคือเรื่องของ competence หรือความสามารถนึกถึงว่าเราจบครูมาก่อนจะไปฝึกก่อนจะไปสอนเป็นครูจริงๆได้เนี่ยจะต้องไปฝึกสอนก่อนฉะนั้นการจะฝึกสอนได้ต้องมีความรู้ในฐานะที่เป็นครูจะสอนวิชาอะไรถูกปะครับของยูซาน่าความรู้ก็คือความรู้เรื่องแผนกับความรู้เรื่องสินค้าจะต้องจับให้มั่นคันให้ตายเอามันให้ได้อันที่สองก็คือทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะการโทรนัดหมายทักษะการทำออนไลน์การเชิญชวนทางออนไลน์ทักษะการนำเสนอนะแผนหรือว่าผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าแล้วก็การปิดสปอนเซอร์อันนี้ก็คือในส่วนของ competence หรือความสามารถนั่นแปลว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถอย่างเดียวแต่ไม่มีแรงขับ แรงขับไม่ชัดเจน why ไม่ชัดเจน เป้าหมายไม่ชัดเจน ทำไปงั้นๆแหละทำไปตอนว่างๆทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่สำเร็จก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรแรงขับต่ำต่อให้ความสามารถคือมีความรู้แน่นทักษะมากก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกัน แรงขับเยอะเหลือเกินโหไฟลุกท่วมตัวเลยมีแรงปรารถนามีเหตุผลอย่างชัดเจน แต่ไม่พัฒนาตัวเองไม่เรียนรู้ไม่เอาความรู้ไม่เอาทักษะมันไม่สามารถที่จะใช้แรงขับตัวเดียวทำให้เราประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามีทั้ง P และ C มันจะต้องประกอบไปด้วยตัวสุดท้ายคือตัว A คือ action อ่าอย่างเปิ้ล ก็เริ่มมี action ใช่ไหมครับ เปิดเผยตัวตนในออนไลน์ทำให้เพื่อนๆในออนไลน์ของตัวเองรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เปิดปากพูดเริ่มแนะนำแม้จะยังมีความรู้หรือทักษะไม่มากแต่เริ่มมี action ในการนำเสนอ ยูซาน่าออกไปยัง ทุกคน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากประสบความสำเร็จเนี่ย action ตรงเนี้ยมันต้องเป็น action ที่ทำเป็นนิสัย เหมือนที่ครูหมีว่าครับ action ในการตาม downline สปอนเซอร์เข้ามาปุ๊บหนึ่งอาทิตย์ สามถึงสี่ ครั้งจัดตารางทำ เค พี ไอ อันนี้คือการทำให้มันเป็นนิสัย ดังนั้นเนี่ยเวลาเรานึกถึงว่าตัวเราเองหรือเราสปอนเซอร์คนเข้ามาเราเอาตัวเครื่อง พี ซี อันเนี้ยไปบวกกับ action นะครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เวลานึกถึง พี ซี ก็นึกถึงเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับคือเครื่อง พี ซี พี ซี บวก action มันเป็น บทสรุปของ การทำงานให้ประสบความสำเร็จซึ่งวันนี้เราก็ได้ตัวอย่างที่ดีมากเลยคือครูหมีกับน้องเปิ้ลได้มาเป็น ตัวอย่างสดๆให้พวกเราได้เรียนรู้ขบวนการการทำงานขอบคุณครูหมีขอบคุณน้องเปิ้ลทุกท่านครับฝากพิมพ์ก้าวให้ทั้งสองท่านก้าวหน้าประสบความสำเร็จมากขึ้นในยูซาน่าครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ